อันความสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างๆให้ผลตามสนอง เราทำดีมีสุขสมใจปอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางรายการ เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม ขอหยิบยก นรกไม่ได้มีแค่อเวจี ชวนรู้จักแปดขุมนรก ในพุทธศาสนา โลกของนรก หรือนรกภูมิ ในศาสนาพุทธนั้นคือ ดินแดนหนึ่ง ที่เชื่อกันว่าผู้ทำบาปตอนที่ยังเป็นมนุษย์ เมื่อเสียชีวิตแล้วจะต้องไปเกิดในนรก และถูกลงโทษตามคำพิพากษาของมัจจุราช โดยตามไตรภูมิกถาแล้ว นรกภูมิเป็นดินแดนหนึ่ง ในกามภพอันเป็นหนึ่งในภพทั้งสาม คือ กามภพ รูปภพ และอรูปภพ รวมเรียกว่า ไตรภพ หรือไตรภูมิ นรกของพระพุทธศาสนาต่างจากนรกของศาสนาอื่นๆในฝั่งตะวันตกอยู่สองเรื่อง คือ หนึ่ง ชาวตะวันตกเชื่อว่าเมื่อเราตายไปจะไม่ได้ไปเกิดและรับโทษในนรกภูมิตามคำพิพากษาของพระเจ้า แต่เป็นเพราะบาปกรรมที่ตนได้กระทำเมื่อมีชีวิต และ สอง ระยะเวลาถูกลงโทษในนรกเป็นไปตามโทษสานุโทษ ไม่ได้ชั่วกับชั่วกัน แต่ก็กินเวลานานมาก เมื่อพ้นโทษจากนรกแล้ว จะได้กลับไปเกิดในโลกที่สูงขึ้น ตามแต่กรรมดีที่ได้กระทำหรือแต่ผลกรรมที่เหลืออยู่ แล้วแต่กรณี สำหรับคติไตรภูมินั้น โลกนรกหรือนิรยภูมิเป็นส่วนหนึ่งของอบายภูมิหรือทุกขติภูมิสี่ ประกอบด้วยพื้นที่กว้างไพศาลสุดลูกหูลูกตา มีนรกอีกหลายขุม ซ้อนทับกันหลายชั้น แต่ละชั้นก็มีนรกบริวารรวมนับร้อยขุม นิรยภูมิจะแบ่งออกเป็นมหานรก มีทั้งหมดแปดขุมใหญ่ที่ตั้งซ้อนทับเป็นชั้นๆ และแยกกันอย่างชัดเจน อยู่ลึกลงไปใต้โลกมนุษย์ เรียงจากชั้นบนสุดไปยังชั้นล่างสุด ซึ่งสามารถแบ่งจากโทษเบาสุดไปถึงโทษหนักสุดได้ดังนี้ หนึ่ง สัญชีวนรก คือ นรกไม่มีวันแตกดับ เป็นนรกสำหรับผู้เบียดเบียนผู้อื่น สัตว์นรกจะถูกทรมาน จากนิรยบาล ด้วยสารพัดวิธี จากคมอาวุธจนตาย แต่ก็จะมีลมกรรม พัดผ่านให้คืนชีพมาเสวยโทษทัณฑ์ เรื่อยๆ ต้องเกิดตายวนเวียนอยู่เช่นนั้น จนครบอายุขัย อายุของสัตว์นรกในสัญชีวนรก คือ ห้าร้อย ปี โดยหนึ่งวันนรก เท่ากับ เก้าล้านปีโลกมนุษย์ สอง กาลสุตตนรก คือ นรกเส้นด้ายดำ เป็นนรกสำหรับผู้ที่ทำร้ายผู้มีพระคุณ หรือทำร้ายชีวิตสัตว์โลก เมื่อสัตว์นรกถูกตีด้วยด้ายดำ จนเกิดเส้นตามร่างกายจะถูกเฉือนด้วยคมอาวุธตามรอยนั้น อายุของสัตว์นรกในกาลสุตตนรกคือ หนึ่งพัน ปี โดยหนึ่งวันนรกเท่ากับสามโกฏ หนึ่งโกฏเท่ากับสิบล้าน กับอีกหกล้านปีโลกมนุษย์ สาม สังฆาตนรก คือ นรกบดขยี้ เป็นนรกสำหรับผู้ที่ไร้ความเมตตา ชื่นชอบการทารุณกรรม สัตว์นรกจะถูกกระหน่ำตีด้วยขอนเหล็กและบดทับด้วยลูกไฟกับภูเขาเหล็ก อายุของสัตว์นรกในสังฆาตนรกคือ สองพัน ปี โดยหนึ่งวันนรกเท่ากับสิบสี่โกฏ กับอีกห้าล้านปีโลกมนุษย์ สี่ โรรุวานรก คือ นรกแห่งเสียงคร่ำครวญ นรกสำหรับเหล่าคนโลภ ฉ้อโกง ร่างกายของสัตว์นรกจะถูกตรึงให้นอนคว่ำหน้า หัว มือ และเท้าจมอยู่ในดอกบัวเหล็ก ที่เปลวเพลิงลุกท่วม ร้องครวญคราง ด้วยความเจ็บปวดแต่ไม่ตาย อายุของสัตว์นรกในโรรุวานรกคือ สี่พัน ปี โดยหนึ่งวันของนรกขุมนี้เท่ากับ ยี่สิบสี่ โกฏ กับอีก สี่ล้านปีโลกมนุษย์ ห้า มหาโรรุวานรก คือ นรกแห่งเสียงคร่ำครวญอย่างยิ่งยวด นรกสำหรับคนจิตใจโหดเหี้ยม อำมหิต ทำความชั่วทั้งหลาย ด้วยจิตอาฆาตพยาบาท ดอกบัวเหล็กของนรกขุมนี้จะเพิ่มคมตามกลีบดอก โดยสัตว์นรกจะจมอยู่ในดอกบัวเหล็กทั้งตัว อายุของสัตว์นรกในมหาโรรุวานรก คือ แปดพัน ปี โดยหนึ่งวันนรกเท่ากับ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด โกฏ กับอีก หกล้านปีโลกมนุษย์ หก ตาปะนรก คือ นรกแห่งความร้อนรุ่ม สำหรับคนบาปที่เต็มไปด้วยโลภะ โทสะ โมหะ และความเห็นแก่ได้ สัตว์นรกจะถูกเหลาเหล็กแท่งใหญ่ราวต้นตาล เสียบพร้อมเปลวไฟพวยพุ่ง ก่อนจะถูกสุนัขนรกฉุดกระชากลงมากิน อายุไขของสัตว์นรก ตาปะนรก คือ หนึ่งหมื่นหกพัน ปี โดยหนึ่งวันนรกเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง โกฏ เท่ากับ สิบสอง ล้านปีโลกมนุษย์ เจ็ด มหาตาปะนรก คือ นรกแห่งความร้อนรุ่มอย่างยิ่งยวด เป็นนรกสำหรับผู้ที่เคยฆ่าคน และฆ่าสัตว์เป็นหมู่มากๆ ไม่คำนึงถึงชีวิตผู้อื่น ต้องอยู่ในกำแพงและภูเขาเหล็กเต็มไปด้วยหนามแหลม พร้อมลมกดพัดพาร่างกายไปโดนหนามเสียบ อายุสัตว์นรกขุมนี้คือ ครึ่งกัป หนึ่งกัปเท่ากับระยะเวลาที่อายุของมนุษย์ไขลงจากอสงไขยปีจนถึงสิบปี แล้วไขขึ้นจากสิบปี จนถึงอสงไขยปีอีกรอบ ครบหนึ่งคู่เรียกว่าหนึ่งกัป ซึ่งอสงไขยปีเท่ากับเลขหนึ่งตามด้วยเลขศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์ตัว แปด อเวจีนรก คือ นรกอันแสนสาหัส ไร้ความปราณี เป็นมหานรกที่ลึกและกว้างใหญ่ที่สุด เป็นนรกสำหรับผู้ทำกรรมหนักอย่างหาที่สุดมิได้ เช่น ฆ่าบุพการี ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้า ให้ห่อพระโลหิต และยุยงให้คณะสงฆ์แตกแยก ขุมนรกล้อมด้วยกำแพงเหล็ก ที่เปลวไฟลุกท่วม สัตว์นรกจะถูกเพลิงเผาผลาญด้วยอิริยาบถต่างๆ ทั้งนั่ง ยืน หรือนอน ตามกรรมของตน อยู่ห้องสี่เหลี่ยม และเหลาเหล็กเสียบทะลุร่าง ตึงให้แน่นิ่งไม่สามารถขยับร่างกายได้ อายุสัตว์นรกในอเวจี คือหนึ่งกัป นอกจากนี้ในแต่ละขุม ยังมียมโลกนรกอยู่อีกสามร้อยยี่สิบขุม อยู่รอบสี่ทิศ ทิศละสิบของมหานรกแต่ละขุม เรียกว่า อุสุทธนรก ดังนี้ หนึ่ง คูถนรก เต็มไปด้วยหนอนตัวใหญ่ คอยกัดกินสัตว์นรกที่ผ่านเข้ามา สอง กุกุลนรก เต็มไปด้วยเถ้าถ่าน คอยเผาสัตว์นรกให้กลายเป็นจุณ สาม อิสิปัตตนรก มีต้นมะม่วงใหญ่ หลอกล่อสัตว์นรกมาพักพิง จากนั้นใบมะม่วงจะกลายเป็นหอก พุ่งแทงสัตว์นรก รวมถึงมีกำแพงเหล็ก ติดเปลวเพลิง ขวางกั้น พร้อมสุนัขนรก และแหลงนรก คอยรุมฉีกกินสัตว์นรก สี่ เวตรณีนรก เต็มไปด้วยน้ำเค็ม และเครือหวายหนามแหลมล้อมคอยทิ่มแทงให้เกิดแผล มีไฟลุกท่ามกลางน้ำกับดอกบัวกีบคม ที่มีเปลวเพลิงติดอยู่ตลอด มีนิรยาบาลฉายเบ็ดเกี่ยวลากขึ้นมาบนฝั่ง เพื่อทำทัณฑ์ทรมานต่อ และนรกก็ไม่ได้มีอยู่แค่ใต้ดินของโลกมนุษย์เราเหมือนอย่างนรกอเวจีเท่านั้น แต่ยังมีนรกที่อยู่ไกลออกไปนอกโลก ในจักรวาลอันไกลโพ้นอีกด้วย นั่นก็คือ โลกันตนรก เป็นนรกที่ยิ่งใหญ่อีกขุมหนึ่ง เป็นขุมนรกสำหรับผู้ที่กระทำทรมาน บุพการี หรือทำร้ายผู้ทรงศีล ในโลกันตนรกมีสภาพมืดสนิท แสงดาวแสงเดือน และแสงตะวันก็ส่องไม่ถึง เสมือนคนหลับตาในเดือนดับข้างแรม สัตว์นรกที่เกิดมาในโลกุตตรนรก จะมีสภาพแปลกประหลาด มีสรีระร่างกายใหญ่โต มีเล็บมือและเล็บเท้าที่ยาว จะต้องใช้เล็บมือเล็บเท้าเกาะตามเชิงเขา จักรวาลห้อยโหนโยนตัว โดยเอาหัวลงมาข้างล่างชั่วนิรันดร์ และจะต้องทรมานในความมืด หากพลัดตกลงไปเบื้องล่าง ก็จะเป็นทะเลดำที่เป็นน้ำกรด และมีความเย็นเฉียบ ทำให้ต้องรีบตะเกียกตะกายกลับขึ้นไปห้อยโหนเช่นเดิม จะเห็นได้ว่านรกในทางศาสนาพุทธนั้นมีความซับซ้อนมากมายหลายขุม เพื่อให้ครอบคลุมแก่ผู้ที่ทำบาปแตกต่างกันไป หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเพียงกุศโลบายที่ไม่มีอยู่จริง แต่อย่างน้อยเรื่องราวเหล่านี้ก็ถือเป็นเครื่องเตือนใจให้ชาวพุทธได้ระลึกอยู่เสมอว่าในยามมีชีวิตนั้นควรกระทำแต่ความดี เมื่อเสียชีวิตไปแล้วจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกนรกทั้งใต้ดินและนอกจักรวาล ขอได้รับความขอบคุณจากช่อง เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม กระผมผู้ดำเนินรายการ ธีรวัฒน์ ภาววิจารณ์ ขอบคุณครับ